สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับมาดูที่มานะครับไอเดียระบบ สี่ สี่ สอง ในเกมล่าสุดนะครับมาจากใครอะไรยังไงนะฮะรวมไปถึงเรื่องราวของ ดีอาซ ครบเครื่องนะครับยันเกมรับมีคนเข้าชมนะครับรวมไปถึงเด็กเทพ ยู สิบแปด ที่ยิงไม่หยุดเดี๋ยวติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับยาธาตุตาจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อ รวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับมีทั้งชนิดน้ำชนิดเม็ดปวดเมื่อยตามร่างกายอย่าลืมนึกถึงกระเบนเน็บร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวขอเริ่มที่อิลคายกุนโดกันกันก่อนแล้วกันนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางแมนซิตี้เนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าโอ้โหการ ลุ้นแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลเนี่ยยังยังต้องดำเนินต่อไปนะครับ มันไอ้ในนัดล่าสุดเนี่ยที่สเปอร์นะครับ ชนะแมนซิตี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการที่ทำให้แมนซิตี้ เตือนเตือนสติแมนซิตี้เหมือนกันเนี่ยอิลคายกุนโดกันบอกว่ายังมีเส้นทางอีกไกลนะ และแน่นอน การแบบสู้รบปรบมือกับลิเวอร์พูลในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลเป็นเป็นเหมือน ผู้ท้าชิงที่มันร่วมชิงกับแมนซิตี้ตลอดเวลานะฮะดังนั้นเขาก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันมันไม่ง่ายนะในการแบบแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลก็เป็นเรื่องที่แบบ สนุกสูสีอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างไรก็ตามในในส่วนของอิลคายกุนโดกันเนี่ยเขายังเชื่อว่า ทีมของเขาอ่ะ ยังมีเกมในมือที่ เดี๋ยวจะเล่นกับลิเวอร์พูลแต่เล่นที่บ้านของเขาเองอ่ะที่เอติฮัดอ่ะเขาเชื่อว่าตรงนั้นอ่ะจะทำให้แมนซิตี้ได้เปรียบมากๆอย่างไรก็ตาม กุนโดกันก็บอกว่า ยังมีอีก many เกมอ่ะที่ต้องต้องให้เล่นก่อนมีอีกหลายๆเกมที่ ที่ทางแมนซิตี้เนี่ยจะต้องพยายามเล่นในเกมของตัวเองให้ได้ก่อนด้วยไม่ใช่ว่าไปรอถึงเกมที่เจอกันที่เอติฮัด แต่ถ้าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะถึงเกมนั้นมีใครสะดุดกันไปก่อนเนี่ยก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำกันก่อนได้นะทีเนี้ยเมื่อพูดถึงว่าก่อนจะถึงเกมที่เจอแมนซิตี้เราลองมาดูโปรแกรมโดยภาพรวมกันดีกว่าว่าทั้งสองทีมใครโปรแกรม ยากง่ายอย่างไรบ้างเท่าที่ผมกวาดตาดูนะครับอ่ะเอาเราตัดรายการอื่นออกไปก่อนแล้วกันนะผมจะกดเอาแค่พรีเมียร์ลีกนะ อันนี้เป็นจากเว็บไซต์ WhoScored นะฮะ เราก็จะเห็นว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าเรานับเอาแค่ทีมใหญ่อย่างเดียวเลยนะ ในโปรแกรมที่เหลือของลิเวอร์พูลอ่ะเจอทีมใหญ่อีกเยอะพอสมควรเหมือนกันมีเจออาร์เซนอลเจอแมนยูเจอแมนซิตี้ แล้วก็ ท้ายๆซีซั่นเนี่ยมีเจอ ท็อตแนมฮอสเปอร์ นะเรานับแค่ทีมใหญ่ทีมมีชื่อเสียงอย่างเดียวนะ ยังไม่รวมทีมอื่นๆเล็กๆที่ก็มันก็มีทีมยากๆอยู่อีกเพียบเหมือนกันใช่ไหมลิเวอร์พูลเราเจอทีมใหญ่สี่ ส่วนแมนซิตี้เนี่ยเจอทีมใหญ่แค่สองนะครับเท่าที่ผมกวาดตาดูก็จะมีเจอแมนยู แล้วก็มีเจอ ลิเวอร์พูลนี่แหละ นะที่เหลือส่วนใหญ่จะเป็นเจอทีมเล็กทีมกลางตารางดังนั้น ก็ต้องอาถ้าว่ากันตามตรงแมนซิตี้โปรแกรมง่ายกว่าเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช่โปรแกรมแมนซิตี้ง่ายกว่าเราแต่ว่า ถ้าเราอยากจะมีลุ้น เราก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะต้องฝ่าไอ้โปรแกรมยากที่ยากกว่าเนี้ย ต้องพยายามเก็บสามแต้ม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 ไปรัวๆเท่านั้นคือเราไม่มีทางเลือกอื่น มันเป็นภารกิจที่ยากครับ คือเมื่อวานนี้ก็มีหลายคนคอมเมนต์ เข้ามาแล้วก็มีบางคอมเมนต์ที่อาจจะแบบ เหมือนออกมาเบรกคนอื่นๆว่าเฮ้ย ฉันไม่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำได้ไม่อยากลุ้นเลยอะไรแบบนี้อย่าฝันลมๆแล้งๆบางคนใช้คำว่าอย่าฝันด้วยแบบอย่าเพ้อฝันอะไรแบบนี้คือมันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันครับมันเป็นเรื่อง การ การตั้งเป้าหมาย แล้วก็ลุ้นไปแบบนัดต่อนัดคือคงไม่มีใครผมเชื่อว่าคงไม่มีแฟนบอลลิเวอร์พูลคนไหนถึงขั้นที่ว่าโอ้โหมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าได้แน่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไม่ขนาดนั้นแต่ผมว่าส่วนใหญ่เขาก็ แอบมีความหวังในหัวใจในเมื่อแต้มมันมีโอกาสที่จะบี้เข้ามาได้แล้ว แม้ว่ามันจะยากแต่ความหวังในหัวใจอ่ะมันมันก็หวังกันได้ถูกไหมฮะ ไม่ควรที่จะมานั่งเบรกความหวังในหัวใจกันเพียงแต่ว่าอย่าไปออกตัวแรงจนเกินไปเอาเป็นว่า เอาทีละนัดชนะไปทีละนัดทีละนัด อย่าพลาดคือลิเวอร์พูลแทบจะพลาดไม่ได้เลยแล้วโปรแกรมยากกว่านะก็มาลุ้นกันต่อไปฮะ มาลุ้นกันต่อไปมัน โอกาสยากจริงแต่ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดไม่ได้ นะฮะ ทีนี้มาดูกันที่สี่เหตุผลที่คริสบัตคอมนะครับนักข่าวสายหงแดงของเทเลกราฟเขียนไว้ว่าสี่เหตุผลเนี้ยทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาสู่เส้นทางของการลุ้นแชมป์อีกครั้งหนึ่งหลังจากก่อนนั้นเนี่ยเหมือนจะออกห่างไปแต่ตอนนี้กลับมาได้สี่เรื่องคืออะไรหนึ่ง ฟานได return คือ เหมือนฟานไดเริ่มกลับมาแบบ top form เป็นเป็นฟานไดในเวอร์ชันที่ ไร้ที่ติอีกครั้งหนึ่ง อ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอย่างที่สอง finisher on the bench ก็คือ เหมือนกับการลงมาแก้เกมการเปลี่ยนเกมอ่ะไอ้พวกตัวสำรองของเราอ่ะ มันลงมาแล้วมันมันเปลี่ยนได้หลายนัดเลย ลงมาแล้วสร้างความแตกต่างได้ อย่างเช่นนัดล่าสุดก็เป็นเช่นนั้น คือเอาง่ายๆขุมกำลังมานั่งสำรองเราเราดีขึ้นอ่ะคือตัวเจ็บหายกลับมาและที่สำคัญ Diaz immediate impact หรือก็คือหลุยส์ ดิอาซที่เข้ามาแล้วก็เหมือนกับเข้ามาสร้าง impact ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่ว่าต้องรอปรับตัวนานด้วยเข้ามาแค่แป๊บๆก็เริ่มเริ่มเหมือนเห็นเห็นลู่ทางเลยเฮ้ยเล่นได้วะเฮ้ย วิธีการเล่นได้อะไรแบบเนี้ยนะครับดังที่เราเห็นกันแล้วก็รวมไปถึงซาร่ามาเน่ที่ก็กลับมาจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นแล้วก็ ทั้งคู่ก็ช่วยกันยิงตลอด นะโดยเฉพาะซาร่ายิงตลอดอยู่แล้วแล้วก็มาเน่เหมือนช่วงหลังเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มได้ความมั่นใจกลับมาด้วยหลังจากได้แชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นสี่ปัจจัยนี้ทำให้ลิเวอร์พูลกลับสู่เส้นทาง เห็นไหม ก็ไม่มีใครเขาออกตัวแรงเขาใช้แค่เพราะเขาใช้คำแค่ว่ากลับสู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์ นะ ประตูของหลุยส์ดิอาซนะครับเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนนี้ที่ยิงยิงในเกมล่าสุดเนี่ย เป็นลูกแรกในอาชีพเขาเนี่ย ในไม่ใช่ในอาชีพในสีเสื้อลิเวอร์พูล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า ลูกของหลุยส์ดิอาซเนี่ยเป็นการต่อบอล ลิเวอร์พูลเนี่ยต่อบอลกันสามสิบสี่ครั้งอ่ะ ก่อนที่สุดท้ายเฮนโดจะแทงแล้วก็เป็นดิอาซหลุดเข้าไปแล้วก็จับด้วยขวาแล้วก็ใช้ใช้ใช้เท้าข้างซ้ายชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูเนี่ย ต่อบอลกันสามสิบสี่ครั้ง นะโดยที่ไม่โดนคู่แข่งเข้ามาแย่งเลยแล้วก็ยิงได้ ซึ่งนี่ครับเขาบอกว่าถือว่าเป็นการต่อบอลที่มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะ โดยลิเวอร์พูลนะฮะ สามสิบสี่ครั้ง แล้วมากที่สุดด้วยเท่าที่ผมอ่านเนี่ยนะเขาบอกว่า ตั้งแต่มีการเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันเจ็ด นี่คือการต่อบอลของลิเวอร์พูล นับเฉพาะลิเวอร์พูลนะสามสิบสี่ครั้งเนี่ยแล้วยิงได้เนี่ย สูงที่สุดเลย นะฮะอันนี้ก็ต้องเอาสีสันตรงนี้มาฝากกัน แล้วก็ เฮนโดนะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าประตูที่เอ้ยประตูที่ดีอาร์สยิงเนี่ยที่เขาส่งแทงทะลุช่องให้เนี่ย เฮนโดให้เครดิตไปที่หลุยส์ดิอาซครับเขาบอกว่า ต้องขอบคุณดีอาร์สนะที่ลูกนั้นผมได้แอสซิสต์เพราะว่า แน่นอนมันต้องมีการที่คุณจะแทงบอลสวยๆได้มันต้องมีคนวิ่งวิ่งตัด หรือว่าวิ่งทำทางแบบสวยๆซึ่งเฮนเดอร์สันก็บอกว่า โอ้ลูกลูกที่ยิงได้เนี่ยลูกที่ดีอาร์สยิงได้เนี่ยดีอาร์สเขาวิ่งสวยมากแล้วผมเห็นเห็นลายการวิ่งก็เลยแบบแทงแทงทะลุตรงช่องนั้นเข้าไปแล้วก็วิ่งเข้าไปยิงแล้วก็ต้องชมคุณภาพการจบสกอร์ของหลุยส์ดิอาร์สด้วย เฮนโดยังชมหลุยส์ดิอาร์สด้วยครับว่าตั้งแต่ดีอาร์สย้ายมาเนี่ยเห็นตั้งแต่ในสนามซ้อมแล้วว่าเป็นคนที่ทำงานหนัก แล้วก็ในเกมก็เป็นเช่นนั้น เป็นคนที่สามารถดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีเป็นคนที่จบสกอร์ระดับชั้นนำ ผมยินดีกับเขาด้วยที่เขายิงลูกแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลได้แล้วก็ หวังว่าอันนี้จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจของหลุยส์ดิอาซเข้าไปอีกนะอันนี้คือสิ่งที่กัปตันเฮนโดพูดถึงหลุยส์ดิอาซนะครับ ไหนๆพูดถึงหลุยส์ดิอาซแล้วผมมีอีกหนึ่งคนที่พูดถึงหลุยส์ดิอาซนะครับนั่นก็คือ ทีมเชอร์วูดนะครับก็เป็นอดีตผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แอสตันวิลล่าอะไรพวกนี้นะฮะ หลายๆคนน่าจะจำชื่อกันได้ ทีมเชอร์วูดเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ผ่านในสกายสปอร์ตนะครับชมไปที่หลุยส์ดิอาซว่าครบเครื่องมากนะ คือ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ตอนมีบอลที่จะสามารถสร้างสรรค์เกมหรือว่ายิงประตูหรือว่า มีส่วนกับเกมในตอนที่มีบอลเท่านั้นตอนที่ out of possession หรือว่าตอนที่ไม่มีบอลเนี่ยนี่ท่อนนี้สำคัญมากทีมเชอร์วูดบอกครบเครื่องมากจะสังเกตว่าหลุยส์ดิอาซนะครับ ถอยลงมาเล่นเกมรับได้เร็วมาก อ่ามีใครสังเกตไหมแต่ว่าทีมเชอร์วูดเขาก็สังเกตว่าตอนที่ไม่มีบอล ดีอาร์จะช่วยเล่นเกมรับและถอยลงมาเร็วมาก ซึ่งนั่นทำให้ไอเด็กคนนี้เขาเรียกว่าไอเด็กคนนี้นะครบเครื่องสุดๆแล้วก็พอมาดูสถิติในเกมที่เจอกับนอริชนะครับ สัมผัสบอลห้าสิบเก้าครั้งสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษสิบสามครั้ง กรอบเขตโทษคู่แข่งนะ นำบอลกลับมาครอบครองหกครั้งเนี่ยแสดงว่าช่วยเล่นเกมรับจริงนะฮะแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนห้าครั้งเลยดวลชนะห้าครั้งโอกาสยิงสี่ครั้ง เรียกฟาวล์ได้สามครั้ง เข้าแท็กเกิลชนะหนึ่งครั้ง โอกาสยิงหนึ่งครั้งแล้วก็ทำได้หนึ่งประตูนะครับ คือ เนี่ยนะฮะ ก็ค่อนข้างครบเครื่องครับสำหรับหลุยส์ ดิอาซนะครับ นะแล้วก็ที่สำคัญผมเห็นพวกฝรั่งเขาชมกันนะว่าหลุยส์ ดิอาซ ชมเหมือนที่เราชมเลยว่าเป็นคนที่ตัดสินใจเล่นช็อตต่างๆถูกต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรเลี้ยง จังหวะไหนควรไปกับบอลจังหวะไหนควรจ่ายให้เพื่อนจังหวะไหนควรแทงต่อให้เพื่อนหรือเล่นชิ่งกับเพื่อนอะไรแบบนี้เหมือนเป็นคนที่ตัดสินใจในวิธีการเล่นในแต่ละช็อตค่อนข้างถูกต้องอยู่เสมอ จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยมีช็อตแบบว่าทำไมไม่จ่ายวะหรือทำไมลูกนี้ไม่เลี้ยงไปยิงเองอะไรแบบนี้เหมือนกับค่อนข้างตัดสินใจถูกบ่อยครั้ง เพื่อนๆรู้สึกไหมซึ่งผมรู้สึกในสิ่งนี้ตั้งแต่ นัดแรกๆแล้วผมก็เคยพูดแบบในตอนวิจารณ์เกมอะไรไปบ้างแล้วนะครับอ่ะทีนี้เมื่อวานนี้อ่ะมีสีสันมาให้ดูกันอย่างที่ผมบอกเลยว่าผมเห็นว่าปากเตียโก้พูดจริงๆว่า สี่ สี่ สอง เนี่ยนะฮะ เออ แต่บางคนก็ฟังว่าเป็น สี่ สี่ สอง สี่ ก็แล้วแต่จะ สี่ สี่ สอง จะ สี่ สอง สี่ หรือ สี่ สี่ สอง ก็แล้วแต่ที่คุณจะอ่านปากเตียโก้แต่เห็นแน่ว่า สี่ หรือ สอง เนี่ยนะฮะแล้วก็ชูนิ้วด้วยเลขสี่ ก็คือตอนที่เตียโก้ลงมาเปลี่ยนระบบเป็น สี่ สี่ สอง ทีนี้ ความลับที่ว่าครับว่าแล้วใครเป็นคนคิดไอเดียนะ ที่จะให้เตียโก้ลงมาแล้วแล้วเล่นเป็น สี่ สี่ สอง เนี่ย ซึ่งคล็อปเมื่อวานนี้ก็พูดอยู่ฮะ นะมีพูดอยู่เหมือนกันว่า ปรับระบบเป็น สี่ สี่ สอง คล็อปพูดเองนะฮะ แต่มันมีบทสัมภาษณ์อีกท่อนหนึ่งที่ผมไม่เห็นแต่ว่าทาง Anfield Talk ซึ่งก็เป็น Twitter เจ้าดังที่ เอาเป็นว่าน่าเชื่อถือแล้วกัน เขาน่าจะไปหาบทสัมภาษณ์มาเพิ่มเติมให้ว่าคล็อปพูด ลงชัดเลยว่าคนที่คนที่คล็อปปรึกษาก่อนที่จะเปลี่ยนเกมอ่ะคือเป๊ปไรเดอร์นะผู้ช่วยคล็อปคนนี้แหละนะ ก็ปรึกษาว่าเอ๊ะ จะเราจะใช้แผนไหนดีในการเจาะ นอริชแก้เกมรอบนี้ก็ เป๊ปไรเดอร์ก็ช่วยออกไอเดียว่าเอา สี่ สี่ สอง แล้วกัน นะ สี่ สี่ สอง เอาดีอาร์ตไปยืนคู่กับโอริกี้หน้าเป้าหน้าคู่ขอไปแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเอาเป็นซาร่าขวามาเน่ซ้ายเอาแบบนี้แล้วกันนะซึ่งคล็อปก็ ปรึกษาแล้วคล็อปก็ทำตามนั้นจริงๆนะฮะก็เรียกได้ว่า อันนี้มันแสดงเห็นว่าคล็อปอ่ะ ก็ค่อนข้างไว้ใจเป๊ปไรเดอร์จริงๆนะหมายถึงว่าในการให้ช่วยออกไอเดียต่างๆนะครับ แล้วก็ ไม่ใช่แค่ Anfield Talk อย่างเดียวใน Twitter เว็บไซต์ liverpool ดอท คอม อันนี้มันเป็นเว็บไซต์ลูกจากเว็บไซต์ Liverpool Echo นะฮะ เขาก็เขียนเหมือนกันแล้วก็บอกเหมือนกันเลยว่าคล็อปอ่ะเนี่ยคล็อปอ่ะยกอ่ายกเครดิตให้กับเป๊ปไรเดอร์ในการคิดไอเดีย สี่ สี่ สอง ว่าจะเอาใครไปเล่นตรงไหนยังไงเฮนโดเฮนโดกับ เตียโก้เล่นเป็นคู่กลางอะไรแบบเนี้ย นะดีอาร์ตโอริกี้เล่นหน้าอะไรเงี้ยก็เขียนเหมือนกันเป๊ะเลย นะโอเคตรงนี้เอาความลับตรงนี้มาฝากกัน ทีนี้มาดูเจ้าหนูโอกลี่ แคนโนเนียกันบ้างนะครับเจ้าหนูคนนี้เนี่ยหลายคนทราบหลายคนไม่ทราบผมขอ ย้อนความแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับว่า ก็เป็นตัวรุกนะ ตามบทบาทเท่าที่ผมไปเปิดดูมา บางเว็บก็บอกว่าเป็น playmaker เป็นอะไรแบบนี้แต่ว่าเมื่อดูถ้าถ้าดูจาก โครงสร้าง Academy เราอะยังไงก็ต้องเล่น สี่ สาม สาม เพื่อให้มันเข้ากับทีมชุดใหญ่เราเขาน่าจะเล่นไม่หน้าเป้าก็ปีก ด้านใดหน้าหนึ่งคือเล่นเป็นตัวรุกด้านบนนั่นแหละนะครับ แล้วก็หลายคนอาจจะทราบหรือไม่ทราบก็ตาม จำนัดชินัดรอบรองชนะเลิศที่เราชนะ บาร์เซโลนา สี่ศูนย์ ได้ใช่ไหมครับไอ้ลูกที่เทรนต์เปิดมุมเร็วให้กับโอริกี้ยิงลูกนั้นอ่ะ คนที่เป็นเด็กเก็บบอลที่โยนบอลให้กับเทรนต์ได้อย่างรวดเร็วเนี่ยก็คือไอ้เจ้าหนูนี่แหละตอนนั้นเป็นเด็กเก็บบอล โยนให้เทรนต์ ซึ่งตอนนี้อยู่ ยู สิบแปด ของเราปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปี ย่างสิบแปดในปีนี้ ล่าสุดครับในเกม ยู สิบแปด เนี่ย เจอกับ ยู สิบแปด ของ Wolves นะครับ ยู สิบแปด ของเราเนี่ยชนะ Wolves ไป สองหนึ่ง ซึ่งเจ้าหนูโอเกล่ คอนโนเนียเนี่ยแคนโนเนียเนี่ยยิงไปหนึ่งลูกด้วย ซึ่งหนึ่งลูกที่ยิงได้เนี่ย ทำให้ในซีซั่นนี้รวมทุกรายการ โอกลี่คอนแคนโนเนียชอบจะเรียกชื่อผิดอยู่เรื่อย ยิงเป็นลูกที่ยี่สิบเจ็ดไปแล้วนะครับ ย้ำว่ายิงเป็นลูกที่ยี่สิบเจ็ด โอ้โห ยิงโคตรเยอะเลยอ่ะแล้วนี่ยังไม่ปิดซีซั่นเลยนะเพิ่งเดือนกุมภา นี่ดูทรงแล้วอาจจะยิง สามสิบสี่สิบ ลูกในในปีนี้เลยนะ แล้วผมไปไปนั่งดูอ่ะเพื่อนๆลองไป search ชื่อเองนะเนี่ยอ่ะที่ผมขึ้นเป็นโน้ตฟ้าแล้วลองเอาไป search ใน YouTube แล้วลองไปนั่งดูคลิป มันจะมีคลิปนึงประมาณแปดนาทีผมก็นั่งดูอยู่ ถามว่าสไตล์มันเป็นยังไงผมว่ามันเคลื่อนที่ดีมากอะ ตอนไม่มีบอลแล้วเคลื่อนที่อะ หาพื้นที่ว่างในการแล้วก็โฉบหรือว่าวิ่งตัดแล้วโฉบมาจบสกอร์ไม่ว่าจะโขกหรือยิง tap in tap in ก็คือการยิงแบบไม่จับอะ first first touch แบบยิงแบบ first time เลยอะ first time finishing อะ มันยิงดีอะ มันเป็นคนที่หาพื้นที่ดีและยิงคมอะอารมณ์ประมาณนั้นฮะ ไม่อย่างนั้นไม่ยิงไม่ถึงยี่สิบเจ็ดลูกหรอก แต่ว่าอันนี้ก็ต้องบอกกันว่าอันนี้สิ่งที่เห็นแต่สิ่งที่เห็นอีกอย่างนึงคือตัวเล็กเล็กแบบ เล็กมากไม่รู้ว่าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไหมแต่ผมให้กลางๆไว้ว่าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต่ซึ่งมันค่อนข้างตัวเล็กมาก ไม่รู้ว่าในอนาคตสมมุติว่ามีถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสไม่รู้จะได้ขึ้นชุดใหญ่ลิเวอร์พูลบ้างไหม จะได้รับโอกาสบ้างไหมแต่ว่าไอ้ตัวเล็กเนี่ย ค่อนข้างเสียเปรียบนะ พอขึ้นสู่ระดับอาชีพแล้วอ่ะ มันไปเจอกองหลังสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเนี่ยผมว่าจะเจอปัญหาได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นแน่ๆผม confirm ได้เลยว่าเป็นคนที่หาโอกาสจบดีมากเคลื่อนที่ดีมากและจบแบบจังหวะเดียวดีมาก แบบไม่ต้องแต่งเยอะยิงเลยอะไรแบบเนี้ย นะก็ต้องไปพัฒนาต่อครับเรื่องรูปลงรูปร่างไม่รู้จะสูงได้มากกว่านี้ไหมเพิ่งสิบเจ็ดแต่คงสูงมากกว่านี้ได้ไม่เยอะแล้วล่ะเพราะว่าเข้าสู่สิบเจ็ดย่างสิบแปดแล้ว ก็ต้องไปพัฒนาด้านอื่นแล้วแล้วก็คล่องตัวเพราะว่าตัวเล็กก็จะคล่องตัวอยู่แล้ว แต่เรื่องของ speed เนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วปี๊ดปาดมากก็เร็วแหละแต่คือ ผมยังไม่เห็นว่าจะมีแบบ กระชากแบบปื๊ดแบบวิ่งแบบ speed เหนือนรกขนาดนั้นแต่ว่าคงคล่องตัวแหละนะครับ อืมอันนี้ก็นำสีสันตรงนี้มาฝากกัน ย้อนกลับมาที่เรื่องของหลุยส์ดิอาซนิดนึงเพราะว่าผมเรียงผิด <laughs> ขออภัยจริงๆต้องเอาตรงนี้ไปอยู่ตรงหลุยส์ดิอาซ เขาบอกว่าหลายคนอาจจะเห็นว่ามีใคร หลุยเนี่ยแล้วทำไม มีคนมาคอมเมนต์อย่างเช่น ไอ้เจ้ามาโกกูยิตก็เรียกว่าลูโช อะไรเงี้ย เขาบอกว่าเป็น เป็น ความจริงที่ชาวโคลอมเบียนะฮะ เรียกหลุยส์ดิอาซว่าลูโช เพราะว่า เหมือนกับเป็นชื่อเล่นที่แบบเรียกแล้วแบบเป็นกันเองเป็น nickname ที่แบบ friendly นะครับ nickname อะ ชื่อเล่นที่เป็นกันเองแล้วก็ไม่แปลกใจที่ว่าทำไมชาวโคลอมเบียเรียกหลุยส์ดิอาซว่าลูโชดังนั้น ก็ ถ้าเราเห็นคำว่าลูโชก็คือนี่มันก็คือชื่อเล่นของเขาที่ชาวโคลอมเบียเรียกเขากันนะฮะเราจะได้ทราบกันนะแล้วก็สีสันอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อวานนี้เราน่าจะเห็นทั้งใน ไอ จี และ Twitter จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย โพสต์แบบว่า Welcome to Anfield หลุยส์ดิอาซเพราะว่าเป็นคนจ่ายให้ดิอาซยิงใช่ไหมแล้วก็มีแฟนบอลแบบที่เป็นชาวโคลอมเบียมาคอมเมนต์ภาษาสเปนกันเพียบเลยนะว่าแบบขอบคุณเฮนโดที่จ่ายให้ดิอาซของเรายิงอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับ เขาเป็นฮีโร่ของชาติคนหนึ่งเหมือนกันนะสำหรับหลุยส์ดิอาซนะครับน่าจะเป็นแบบ คนที่คนในชาติแบบเชียร์อยู่นะฮะ แล้วก็ถ้าใครเคยได้ฟังแบบนักข่าว ปีเป้เซียร่านะครับเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่ ตอนที่ดิอาซมีข่าวกับสเปอร์ คนคนในโคลอมเบีย รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แบบย้ายไปสเปอร์เป็นทีมที่แบบคนโคลอมเบียไม่โอเคแต่พอมีข่าวกับลิเวอร์พูลปุ๊บคนโคลอมเบียเชียร์เลยไปลิเวอร์พูลนี่แหละดีกว่าอะไรแบบนี้เลยนะปีเป้เซียร่านักข่าวเขาบอกเลยนะ ที่เป็นนักข่าววงในคนแรกเลยที่แบบบอกว่าดีลจบแล้วอะไรแบบเนี้ย น่าจะจำชื่อนี้กันได้ ทีนี้มาดูกันที่สีสันอื่นๆเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับรถยนต์ ซูซูกิ สวิฟต์ นะครับ Power Up แรงสุดขีด speed เร้าใจเร้าใจตั้งแต่แรกเห็นนะครับกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ Dual Jet แพลตฟอร์ม Heartect นะครับช่วยให้ประหยัดน้ำมันขับขี่คล่องตัวนะครับคงทนแข็งแกร่งด้วยแล้วก็ระบบความปลอดภัยสูงสุดถุงลมนิรภัยหกตำแหน่งไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector นะครับสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ Suzuki Motor Thailand ได้เลยนะครับหรือไปที่เว็บไซต์ ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้ มาดูกันที่ อันนี้ย้ำนะฮะว่าลือจะลือมากค่อนข้างลือแต่ว่าอ่ะเราเสพเป็นสีสันแล้วก็ขำๆไปแล้วกันนะฮะ อืมอินดี้ ไคล่านิวนะก็จะเป็นสายวงในอย่างที่บอกว่าอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบเหลือเกิน นะติดตามมามีทั้งมั่วทั้งจริงเอาเป็นว่าก็เอาเป็นขำๆแล้วกันนะเขาบอกว่า ข้อมูลเพิ่มเติมที่เขาได้รับมาเนี่ยจูดเบลลิงแฮมหลังจากได้คุยกับตัวแทนทางฝั่งแมนยูไนเต็ด นะ ก็คือเอเย่นเนี่ยคุยกับทางฝั่งตัวแทนแมนยู ก็บอกกับแมนยูว่าไม่อยากไป แล้วก็ วงในเขาบอกมาว่า เฝ้ารอข้อเสนอจากลิเวอร์พูลโอ้โหไปนั่นนะ คืออารมณ์ว่าจูดเบลลิงแฮมอยากไปลิเวอร์พูลทีมเดียวแหละนะแล้วก็นี่คือการตัดสินใจของ เอฟ เอส จี ว่าจะเอายังไงในซัมเมอร์ แต่มันมันก็ไปตรงกับอีกเจ้าหนึ่งซึ่งก็เป็นสาย gossip ที่ก็ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือน่าเชื่อถือน้อยมากๆเช่นกันก็คือ ในฟุตบอลอินไซเดอร์นะ สองสี่เจ็ด ดอท คอม เนี่ย นะความน่าเชื่อถือก็อยู่ระดับล่างๆแต่เขาก็พูดไปในทิศทางเดียวกับไคล่านิวเลยว่า คือ ลิเวอร์พูลเคยไปคุยกับเอเย่นมาทีนึงแล้วเมื่อเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแล้วตัวนักเตะก็เหมือนกับเนี่ยไปทิศทางเดียวกันก็คืออยากย้ายมาลิเวอร์พูล จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ก็ มันสมมติสมมุติแล้วกันสมมุติถ้ามันจริง มันก็อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะจะหาตังค์ที่ไหนมาจ่ายได้มันราคาก็แพงอะสำหรับค่าตัว ของเบลลิงแฮมเนี่ยมันเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์ของยุค ถัดไปที่จะถึงนี้เลยอะ เป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งเลยอะนะฮะแต่ว่า ถ้าจะซื้อจริงๆผมว่ามันต้องมีการขายอะอาทิเช่นพวกเกอิต้าพวกออกเลตแชมเบอร์เลนเนี่ยต้องขายออกไปให้หมดในช่วงซัมเมอร์ถ้าจะซื้อนะก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะฮะ ส่วนเจมส์มิลเนอร์เนี่ยก็มี แดนนี่มิลฮะก็เป็นอดีตนักฟุตบอลเนี่ยเขาออกมาแสดงความเห็นว่าเขาเชื่อว่า เจมส์มิลเนอร์ถ้าจะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ย คงจะต้องยอม ลดค่าเหนื่อยด้วย นะ เพราะว่าค่าเหนื่อยที่ปัจจุบันรับเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนห้า ถ้าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ระยะสั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะต้องขอลดค่าเหนื่อยแน่เพราะว่าอายุคุณสามสิบหกแล้วอ่ะ ก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของมิลเนอร์ด้วยว่าจะเอายังไง นะตรงนี้ ยังต้องรอติดตามกันต่อนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ ดีนโจนส์ดีนโจนส์ไม่ใช่นิวโจนนะ นิวโจน อ่ะแยกกันก่อนนะถ้าเป็นนิวโจนถ้านะถ้าเป็นนิวโจนอันนั้นเป็นนักข่าวสายหงแดง จะน่าเชื่อถือมากๆแต่ว่าอันนี้คือดีนโจน <laughs> ชื่อมึงก็รู้สึกคล้ายกันนะ ดีนดีนคนนี้จะอยู่ยูโรสปอร์ตแล้วก็เป็นนักข่าวสายกลางคนนี้ไม่ใช่สายหง คนนี้จะเป็น สายตลาดซื้อขายโดยทั่วความน่าเชื่อถืออยู่ระดับกลางๆผมให้ระดับกลางๆนะเท่าที่ติดตามผลงานมามีแบบ ถูกบ้างผิดบ้างนะยังไม่ใช่ tier ระดับหนึ่งประมาณ tier สองคนนี้ เขาก็กล่าวกับทางเว็บไซต์ Give Me Sport นะครับ ว่า มาเน่กับฟีมิโน่เนี่ย น่าจะมีสักคนหนึ่งที่ย้ายออกไปในซัมเมอร์นี้ จากที่เขาได้รับข่าวสารมาและเขาเชื่อว่าแบบนั้นจะมีคนหนึ่งมาเน่กับฟีมิโน่ย้ายออกในซัมเมอร์นี้ คือแม้ว่า ดีนโจนอาจจะไม่ใช่ tier ระดับสูงๆแต่สิ่งที่ดีนโจนแสดงความเห็นมาหรือรายงานมาเนี่ย ผมว่ามันอยู่ในวิสัยที่อาจจะเป็นไปได้อยู่แล้วเราก็พอจะเดากันได้อยู่แล้วว่า มาเน่กับฟีมิโน่ ยังไม่ต่อสัญญาทั้งคู่เลยสัญญาในซัมเมอร์นี้จะเหลือคนละหนึ่งปี อาจจะมีคนหนึ่งย้ายก็จริงๆอย่างที่ดีนโจนบอกก็ได้ ทิ้งท้ายกันด้วยอันนี้แล้วกันนะครับนะตอนที่มาเน่ตีลังกายิงเข้าไปเนี่ย ไอตอนฉลองกันฉลองประตูกันเนี่ยแล้วสุดท้าย ภาพนี้ไม่รู้ว่าใครดูทันไหมแต่ตอนนั้นผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่าซิมิการ์นี่ วิ่งมาจูบต้นคอแล้วโอ้โห ก็แชร์กันเพียบเลยครับภาพนี้อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารตอนนี้ผู้ติดตามเนี่ยผม พุ่งไปที่ สองแสนสี่หมื่น แล้วนะครับ อีก หมื่น จะครบ สองแสนห้าหมื่น นะฮะก็ขอขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันติดตามแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ